สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะป้าเพรชชี่ก็จะออกไปที่บ้านนะคะ หลังจากที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะ และแม่ก็ได้ไปจ้างใครก็ไม่รู้เขาเมานะคะ ดูแลข้าวไม่ไหวนะคะ เราก็เลยต้องออกไป แต่วันนี้ไม่ได้ลุงคริสไม่ได้ไปด้วยนะคะ ป้าเพรชชี่ก็เอาแก๊ปไปนะคะ ก็จะให้แก๊ปเนี่ยเป็นมือกล้องให้นะคะ พอดีก็จะออกไปดูนะคะคือมันเกี่ยวแล้วมันก็ต้องเอาข้าวมาตากนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ตากนะข้าวมันจะขึ้นราหรือว่าข้าวมันจะมูก แม่บอกมันจะมูกยังไงนี่แหละค่ะ แต่พอดีคนที่รับเหมาไปนะคะ เขารับเหมาคนเดียวนะคะเขาก็ไปจ้าง รถกระบะขนมาให้ แต่ปัญหาทีเนี้ยเขาเหมือนกับว่า เขาอยากจะ เหมือนเขาจะทำเองคนเดียวทีเนี้ยมันแรงเนาะแรงคนน่ะ ข้าวต้องแบบเกือบ100กว่ากระสอบนะคะทีนี้จะมาทำคนเดียวมันก็ไม่ไหวมันมากวาดมาอะไรก็ไม่ได้แม่ป้าเขาก็เลยไม่ค่อยแบบว่าปลื้มแล้วพี่แกเมาด้วยค่ะก็เลยต้องแบบว่า ไปเอาคนใหม่มาช่วยดูแลนะคะมาช่วยดูแลแล้วก็เป็นยังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ต้องไปคุยรายละเอียดกับแม่นะคะคือตอนนี้กำลังออกจากบ้านไปนะคะ ก็ซื้อของหวานซื้อขนมจีนอะไรไปฝากนะคะ ตอนนี้แม่บอกว่าก็มีคนเฒ่าคนแก่มาช่วยฝัดนะคะ คือเรายังไม่ได้อยู่กับที่เนาะมันก็เลยลำบากนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องแก้ไปตามเหตุการณ์นะคะ เดี๋ยวถึงที่ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะ ว่าข้าวมันเยอะแค่ไหนนะคะ ตรงลานเจ้าปู่ที่เขาตากกันไม่ใช่มีแต่ของเรานะคะ แม่บอกว่ามีของคนอื่นเขาตากด้วยนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวก็ค่อยดูกันที่หลังนะคะ โอเคตรงไปอีกค่ะซอยไม่ใช่ซอยนี้ซอยหน้าค่ะซอยค่ะหน้า มันจะมีอีกซอยหนึ่งที่ไปถ่ายซอยเข้าบ้าน ตรงนี่แหละซอยนี้แหละเข้าไปเลย ตรงไปเลย ตรงไปเลยค่ะสุดซอยสามแยกข้างหน้า ตรงไปเลยนู่นค่ะนู่นตรงไปจอดรถตรงนู้นเลยค่ะเข้าตรงไปเลย นี่แหละ จอดเนี่ยแหละที่เขาทำกันนู่นค่ะ โอเค นี่นะคะนี่แหละนี่แหละ ร่มตรงนี้เลย นี่แหละค่ะจอดตรงนี้เลย โอเค นี่แหละ นี่นะคะตรงที่เขาตากข้าวกันนะคะ ตรงนี้ค่ะที่เขาตากข้าวกันอันนี้รถแก๊ปของเรานะคะแก๊ป ก็ มีที่จอดนะคะ นี่ สวัสดีค่ะ มีที่โอ้โหดูข้าวนะคะ ไม่รู้เจ้าไหนเป็นเจ้าไหนนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ เจ้าไหนไม่รู้เป็นเจ้าไหนเขาเต็มไปหมดเลย อ๋อค่ะค่ะ ค่ะแบกไปให้แม่เลยนะแม่พี่เดินนั่นแม่ก็เดินอยู่นะคะ ฮัลโหลคุณแม่ นี่ค่ะเอาของกินไปให้เขาก่อนนะคะ โอเค เขาต้องมาตากแบบนี้นะคะ เพราะว่า ไม่งั้นข้าวมันจะ ไม่งั้นข้าวมันเปียกนะคะ เวลาเขาเกี่ยวมาเห็นเนาะเห็นคลิปก่อนเนาะมันต้องแบบว่าเอามาตากค่ะไม่ใช่มีแต่เราตากนะคะ คือบริเวณนี้ก็เป็นที่สาธารณะของหมู่บ้านนะคะ ใครมาใช้ก็ได้นะคะ เป็นที่ของสาธารณะหมู่บ้านนะคะ นี่ค่ะเขาต้องมา ไอ้นั่นแบบนี้ ข้าวเต็มไปหมดเลยค่ะ ของหลายเจ้านะคะนู่นบนนู่นก็มีนะคะ โอเค
มาบ้านนี้ก็ผู้งามกว่าเก่าหรือว่า
อุ้ยสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะลูก โอ้ย
อลังการงานสั่งเวอร์มากละค่ะ
ไอ้อยู่นั่นคุณได้ไว้ ตะกี้น้อยๆบ้านนี้อันนี้
อลังการ ผู้เกาะแต่ก่อนผู้น้อยๆค่ะตอนนี้ใหญ่ก็สั่ง
หุ่นกำลังดี
<laughs> นี่ค่ะเอาอันนี้มาให้ขนมหวาน
โอ้
นี่ค่ะ
ยโอ้ยหล่าพันว่าเอื้อย
ขนมจีนกับมี่
โอ้แต่มาหอด
พวกกะมาจ้าเพราะว่าเอิญ อันก๊อบแก๊บคุณมาส่งก๊อบแก๊บ
พระบ้านจะอยู่กรุงเทพ แม่ดาวเอ้ยมาเด้อแม่ดาวเมาเทียมเฮานั่น
แนว ธุรกิจเยอะค่ะ เยอะเยอะเวอร์ว่างไซละเขาห้าวแม่
นี่
นี่บอกไอ้เงี้ยวๆนี่นะ
แม่นเบิดสามแค่
ก็นี่นะคะ ก็เอาอาหารการกินมาให้นะคะ อันนี้นั่งเฝ้าข้าวนะคะ กลัวนกอินทรีมาโฉบข้าวไปนะคะ
โอ้ยนกอีซี่สักทีนกพี่ละ
เดี๋ยว <laughs> อันนี้บอกว่าไม่ใช่นกอินทรีนกพิราบนะคะ
อ้าวว่าให้เอามาว่าใช้น้ำใช้น้ำ
ไผ่
เทียม
โอ้
ไว้แล้วเทียมย่ายหิวน้ำเลยโอ้ผุด
ใส่มาเหรอ มันมาเหรอวะ
กำลังมากำลังมา
อ๋อ แม่ใช้ทับทิมให้เอาน้ำมาแจกนะคะ
เรื่อย
นี่ค่ะ ก็มีขนมหลากหลายอย่างเลยนะคะ เดินดูอะไรได้นะคะไอ้ตรงนี้นะคะก็จะเป็นดอนเจ้าปู่นะคะ
แม่ดาว
ดอนเจ้าปู่ เวชสุวรรณค่ะห้องน้ำเลยนะคะ ก็ นี่นะคะ อันนี้คนขับรถแก๊ปของเรานะคะ น้องเขาน่ารักมากนะคะ คือให้จอดตรงไหนคือจอดค่ะ ตามนางสั่งนะคะ นางชอบจอดนะคะ จอดแวะซื้อนู่นซื้อนี่นะเอากินเลยจ้ากินเลยขนมจีนแซ่บแซ่บเวอร์ว่างแม่หนูเอาปลาเนี่ยมาให้น้ำเนี่ย
ปลาเก็บ ปลาสลิด
เอาปลาสลิดแดดเดียว แม่จะไปตากต่อก็ได้สองตัวหนูเอาไว้แพ็คหนึ่งแล้วนี่แจ่วปลาร้าส่วนอันนี้
ไปเลยไปเลย
ซุปนอส่วนอันนี้แกะกินเลยจ้ามัน
สุกนอปานนอเฮาอึดเฮาอยาก
บ่
เอาไปเอาไปทำไม
เอาก็สันเอามั่วสันเอามั่ว
เอาไปเอาไปเอาไปด้วยเอาไป
อือฮะ
นั่นเอาไป
เนี่ยฮะ ของกลิ่นฮะ อาสรุปผู้ใดจะมาแบกให้
ก็แล้วแต่แม่เพิ่นตัวนี่เพิ่นล่ะ
ผู้ใดจ้างผู้ใดสรุปแล้ว นี่ โอ้โหอันนี้บอกผู้เสียแบกเขา
ก็ไม่เฒ่า โอ้ยบ่แบก
ค่อยเราพูดสีแดง
ตาย
ข่อยก็สิเอิ้นผู้
เขา
แล้ว
เพิ่นผู้ตัว
บ้านแอวบ่เสียบ่คะ
โอ้ยข่อยก็สิเอิ้นผู้เขาแบกไว้
ผู้ไข่แน่ผู้ละติ <laughs> กินเลยจ้ะ โอ้เอาตามสบายโอ้แมนอยู่
รถ
เขาผู้ใดมา
มันว่าให้เฮาออกรถ
ใหญ่อ่อน
ออก
ผู้ใด
ออกก็ออกแค่นั้นล่ะ
ให้มันสองคันมันว่าจะข้างข่อยอยู่เด้อ1,000มึงไปเว้ามัน
หลาคือว่าไปตั้งที่ บ่เฮ็ดเวียกบ่เฮ็ดเวียกให้เฮาสิมาเอา
หนูบอกแม่หนูบอกว่าหนูอยากจ้างหนูบ่อยากเอาอ่ะมาขอแรงล่ะมากินเหล้ากินเบียร์บัดยายมองคนไปจ้างคนขี่เหล้าไม่เฮ็ดเวียกให้คอย โอ้ย ค่ารถก็ให้เขาไปแค่นั้นล่ะแม่
แล้วสองคัน
มันไม่ได้ยุ่งยากอะไร โอ้นี่นะคะรถส่งข้าวนะคะ รถแก่ข้าวก็มาเรื่อยๆนะคะ
ตอนนี้เพิ่นสิเอาข้าวเหนียวใส่พูดเพิ่นมาให้ไปเจ้าไปล่องคุณ
พุ่น
ตายมาหยัง
เดินอยู่พุ่น
วักวัก
โอ้โหนะคะรถนะคะ รถมาเยอะแยะเลยนะคะ
กินเลยจ้องเอาไปไปเอาไปหนู
เนี่ยรถมาเยอะแยะ
กินข้าวปุ้นมันก็มาให้ไหนล่ะแม่เฒ่า
ไป สรุปจะได้อันนี้ข้าวของแม่สรุปจะนั่นมือใดล่ะแม่
เพิ่นสิให้มื้อแรงนี่ละเอื้อย
เมื่อนั้นจะให้มื้อแรงนี่ล่ะ
อ๋อมันแห้งแล้วติจ้ะมันแห้งแล้วติ
ยังแต่ข้าวเหนียว แห้งแล้วแห้งแล้ว เพิ่นมาสะมันบางแล้วเอื้อยเพิ่นก็มาเฮ็ดให้แต่เช้า
อ๋อ
แต่เฉพาะมัน
บ่ถ้าแม่นพวกนู้นอยู่ไกลก็มันบ่ยากอยู่แล้วแนวนี่มันจะอยู่ในเมืองเนาะมาก็เห็นบนแนวเฮ็ดเวียกนำนี่แล้ว
มาแต่กี่หุ่นดีบาดก็หุ่นกำลังดี
เอา อันนี้คุณอืดค่ะ <laughs>
สิไปสายส่งภาษี
มาตะกี้หุ่นดีอันนี้อืดหลายบ่จ้ะ
บ่หลายดอกกำลังดี
อ่าฮะคืนอีก10 โลกกำลังดี <laughs> หรือกำลังอ้วน
ว่ากำลังอ้วนดอก
ไหนล่ะแนวตัก ก็อยู่ในหันละนี่โอเค นี่นะคะเดี๋ยวมาดูข้าวแม่กันนะคะ
ไปย่างไปหาหน้าโอ้ย่างไปหาจัน
ดูข้าวแม่
ตากเขาหุ่น
โอ้นี่ค่ะ
ไป เดี๋ยวก็สิไปหายา หาเขาให้ยากินก่อนเนาะ
นี่ค่ะเขาต้องคนนะคะคนเพื่อให้ข้างล่างขึ้นข้างบนให้มันแห้งนะคะ ทีเนี้ยคนที่เราจ้างคนแรกนะคะเขาทรงเขาวิ่งนะเขาคนไม่ไหวอะค่ะ เราต้องให้คนที่แบบว่าเข้ามาคนนะคะ
เป็นยายดาวนี่ก็ส่ง บอกยายดาว
ข้าวมันต้องคนแบบนี้นะคะ เอาไทยก็เจ้าน้ำแน่พี่ อ่าฮะ ไทยก็เจ้าเนี่ยค่ะเขาทำกัน สนั่นเลยนะคะ แล้วบอกโอเคสรุปจังไดต้องจ่ายจังไดเงินเจ้าย่างเท่าไหร่ ให้ไปแล้วแม่นบอกให้มือนี่ เป็น2,000ให้ไปมือนั่นน้ำ ไหลเข้าไปจ่ายน่ะน้อย600
ยายนั่นมาจะไปสั่งอะไร
เยอะเลยก็ได้ไป2,000แล้วน่ะ อันนี้ค่ารถถึงจ่ายเองได้สรุปเขาได้ผู้เดียว2,000เลยเด้น่ะ
แต่ว่าแม่ก็บอกยายกันอยู่ว่าจะไปหาผู้ชายเด้อขอแห้งเล็กหน่อยม่วนนี่ล่ะหายซอยบาทนี่ก็ขนไปให้เล่าเลย แม่ก็บ่ได้คิดอิหยังมากมายแม่ว่าจั่งซี้นะ แม่ก็บ่ได้ว่า
แล้วยังนอนจมอยู่บ่ทั้งเมาทั้งจม
น่ากินอยู่เฮือนแม่หั่นน่ะ แม่ก็เลยว่า
เราพูดว่าถึงเราเฮ็ดมือนั่นอยู่หน้าเขาใหายไปพันแล้วมือนี่ให้อีกพัน2,000แล้ว กะงานกะแทบจะกะคือเห็นน่ะ
พอแล้วมีแต่พวกแม่ได้มาสัก
น่ะก็ได้2,000ไปแล้วเด้เพราะว่าในค่ารถต่างหากเด้ในห้อง
เดี๋ยวคอยก็สิไปบอกเล็กน้อยม่วนนี่ล่ะหายแล้วก็สิเขาขนซอยนี่สิเอา
ตอนนี้พนักงานของเราก็มีแต่รุ่นเดอะนะคะก็หยุดกินข้าวกันก่อนนะคะ
มาแบกเหล้าขึ้นเหล้า
รุ่นเดอะเวอร์วังนะคะ
ได้บัวหลายแบบนี้สองแท่นึงบันแท่
ไม่นะคะแล้วก็มีคนหนุ่มๆเขาอยู่ตรงมุมนู้นนะคะเยอะแยะนะคะ เยอะแยะตะแปะขายขวดนะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ตะแปะขายขวดนะคะอันนี้ตะแปะ เคียข้าวนะคะ นี่ค่ะคือเยอะมากเลยนะคะข้าวเนี่ยค่ะ อันนั้นก็ตรงนั้นนะคะ เกี่ยลงกันนะคะเอามาแบบว่าเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วเขาก็เกี่ยกันแบบนั้นนะคะ เกี่ยลงกัน โอ้ยเดี๋ยวย่าน FC เขาเห็นคนรอละย่านเขา เดี๋ยวคอมเมนต์จะตอบบ่หวาดบ่ไหว <laughs> เดี๋ยวถามว่าผู้นี่ซื้ออย่างน้าอีก <laughs> นี่นะคะ เยอะแยะเลยนะคะนี่เขาจะช่วยกันแบบนี้นะคะ ช่วยกันแบบนี้
เอาตายก่อนมันถึงแค่พอเดี๋ยวแค่มันยางเดี๋ยวเขาแล้วก็ที่นั่งที่เห็นว่าแม่ไงมองอ่ะเขาถือแม่แล้วออกเบิดเลยเฮ็ดจังไหนแม่ไปซอยแล้วบ่สั่น ถ้าเอาไปเอิ้นยาย
ไปบอกแล้วแหละว่าน้องแกให้ได้อยู่ จ้ะ น้องแกให้ได้
มันยากหรอกลูกเต้าหลานเหลน
ว่าเบาโทษแต่ก็เว้นหลายจริงไม่ได้ไหนสบาย
ไอวีเอิญ
ใส่
บอกว่าเอาตัวไปงาน
โอ้ย
ไอวิไอวิกับฮูเด้อ
เออก็โหอยู่เดี๋ยวจะเจอเดี๋ยวคิดจะนัดเจอมันอยู่
แม่ก็ชอบอยู่นั่นนอนลูกกันหน้ามานั่งโถโลโลชอบมันโอ้ยแม่
เออ
สอนไปเอาสอนมาในแท่งเลย
อยากว่าถ้าคือกันเด้อ
ไอ้เคยเจอ
มา
แม่
มากกับแก๊บเกรงใจ
มาใหญ่ใหญ่ก็เอามาจะเหียนได้นอนก็ได้
แก๊บเอาแก๊บ แก๊บมาไงไอ้คนทา
แล้วเธอจะรีบกลับเหรอ
แม่นเพราะว่า
บ้าไปแล้ว
เกบอกกับเกรงใจเพิ่นเนาะ
ก็เอาแก๊ปไปกินด้วยกัน
เอาแก๊บไป ไปมันนั่งเลยเพิ่นท้อเพิ่นนั่งขาคนในที่ได้เนี่ย
ไปกินด้วยกันก็ได้นะคะ
พอคน
มามามากินมากิน
ไปจังไดก็บ่ได้รถส่วนตัวมาเนี่ยเห็นเกรงใจเพิ่น
ก็งานดิ
แล้วก็จะกลับมื้อใดเห็นว่าเขาเปิด
แห่แล้วค่ะแห่กระถิ่นให้แล้วขึ้นรถเลยค่ะเย็น
คือมื้อนี้บ่
บอก พี่โทรมาบอกว่าแม่กระถิ่นกัน
มันเปิดก็มาบอก